เรียกว่า chicken taco นะคะ คือไก่ สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ เราย้ายเนาะเพราะว่านอน2คืนแล้วเสียงดังมาก เขาทำก่อสร้างตรงข้ามเนี่ยค่ะใกล้ๆเนาะวิวสวยก็จริง แต่ว่ามันใกล้ก่อสร้างแฟนก็เลยไปขอย้ายจากล็อกที่ 99 ย้ายไปอยู่ล็อกที่ 120 เนาะ เดี๋ยวเราย้ายรถกันเสร็จแล้วเราทำกับข้าวอาหารเช้ากินกันค่ะวันนี้เนาะเพราะว่าวันนี้พายุเข้าไม่ไปไหนเนาะอยู่กับรถดีกว่า
120.
120 116 117 I see.
Thanks.
Yeah. Okay. ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe ในช่องme lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ นุ้ยจากรถบ้านพาทัวร์เนาะจากช่องme lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ วันนี้เรามาจอดแคมปิ้งกันแล้ว เราขอจอดประมาณ1เดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะพามาทำอาหารบนรถบ้านเนาะก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คนที่เป็นแฟนคลับเคยรู้อยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เห็นในครัวบ้านปกติแล้วนะคะ เพราะบางคนก็อาจจะยังไม่เห็นเนาะจะมาอยู่อเมริกาได้6เดือนกับนี่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่รถบ้านตั้งแต่เหนือ ตั้งแต่นิวยอร์กไล่ลงมาเรื่อยๆ จนตอนนี้อยู่ที่ทางใต้คือเท็กซัสนะคะ คือเมือง Houston เนาะตอนนี้เพิ่งจะมาถึงเมื่อ2วันที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคมปิ้งเราเช่าประมาณ1เดือนนะคะ จะอยู่ที่นี่เนาะการใช้ชีวิตอยู่รถบ้านมาเรื่อยๆก็ค่ำไหนนอนนั่น แต่ว่าคืนนี้เรามานอนแคมปิ้ง2คืนแล้วนะคะ ใน Houston เท็กซัสเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยคือวันนี้มาทำอาหารให้ฝรั่งกินเหมือนเดิมนะคะ คือผัดกะเพราหมูไข่ดาว เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว let's go น่าจะได้แล้วค่ะ เรียบร้อยกะเพราหมู ข้าวก็สุก โอเค เรียบร้อยค่ะ มาทานไหมคะกะเพราอีกแล้ววันนี้กะเพราหมู หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกสับปะรด ใส่ตู้เย็นไว้แช่กินเย็นๆกันจ้า น่ากินไหมคะ เรียบร้อยสับปะรด <laughs> เฮ้ นี่บริเวณรอบๆแคมปิ้งนะคะ เราย้ายที่จอดเนาะจากล็อกที่ 99 มา 120 นะคะ เพราะว่า มุมฝั่งนู้นมันเสียงดังมันติดกับก่อสร้างนะคะ ตรงนั้นเป็นที่ปิ้งย่างบาร์บีคิวเนาะเนี่ยค่ะ เขามีที่ให้เราฟรีเนาะสำหรับปิ้งย่างบาร์บีคิวแล้วก็ จะมี ออฟฟิศไว้ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำซักผ้าอะไรอยู่ตรงมุมนู้นนะคะนู่นนะคะ จะมีสถานที่บริการให้เนาะ สำหรับคนชอบออกกำลังกายหรือคนชอบไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มียิมให้ออกกำลังกายนะคะ เครื่องซักผ้าประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะ น่าอยู่มากแคมปิ้ง Lakeview RV Resort นะคะ สวยงาม เมื่อก่อนเราอยู่ฝั่งมุมนู้นนะคะนู่นนะคะ เห็นรถคันสีแดงๆไหมคะ ตรงโน้นนะคะ จอดใกล้ๆกันเลย แต่ทีนี้ตรงฝั่งตรงข้ามถนนฝั่งโน้นมันเป็นเขาก่อสร้างรถแมคโครเขาขุดก่อสร้างแล้วมันเสียงดัง แฟนนอนไม่ได้นะคะ ตอนตี 4เขาก็เริ่มทำงานแต่เช้าก่อน2 ชั่วโมง เริ่มตี 4มันดังมากเราลองนอน2 คืน เราก็เลยขอย้ายมาฝั่งนี้นะคะ ก่อนอื่นใส่อะโวคาโดก่อนนะคะ ที่เราทำไว้แล้วเนาะบดไอใส่เครื่องปรุงใส่อะไรไปแล้วนะคะ เราก็ใส่อะโวคาโดเสร็จแล้วใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วต่อมาแล้วก็มาใส่ไก่ ใส่แตง แล้วก็มาใส่อะโวคาโดอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้มันมีไส้เหมือนอยู่ตรงกลาง มันจะได้กลมกล่อมอร่อยเนาะแล้วก็ใส่แตงใส่มะเขือเทศ แล้วก็เอาอะโวคาโดปิดท้ายอีกทีนึง แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ <laughs> ว้าว ฝีมือทอมมี่ค่ะ What is name?
Tacos. Chicken taco. Pollo.
เรียกว่า chicken taco นะคะ คือไก่
Pollo taco.
โยโย่ทาโก้ น่ากินไหมคะ นี่ทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราขอชิมก่อนนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
Better?
มาไร โอเคค่ะ ยังไงก็ขออนุญาตทานอันนี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชม ยังไงเราสองคนนะคะ ฝากกดไลค์
Like,
กดแชร์กด Subscribe
กดแชร์ กด subscribe
ด้วยนะคะ
ด้วย นะครับ Bye
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บ๊ายบา
Bye.
ย